สิ่งที่ชอบใจอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าทาง LUXE DECOR ก็แนะนำผมเลยว่าเฮ้ยม่านแบบนี้น่าจะเหมาะกับบ้านหลังนี้ สวัสดีครับ ผมจ๊อบนะครับ เป็น Vice President บริษัท ที วี Thunder นะครับ ตอนนี้เพิ่งมีโอกาสได้ซื้อบ้านใหม่ รู้จัก LUXE DECOR จากที่มีรุ่นน้องแนะนำมา เลยลองโทรไปพูดคุยนะครับ แล้วก็จนมีโอกาสได้ใช้งานในปัจจุบันครับ ครับ ก็จริงๆ ตอนแรกผมก็สอบถามนะครับ เพราะว่าเราก็ไม่มั่นใจว่าจริงๆ แล้วบริการของการการติดตั้งม่านอะไรเงี้ยมันมีจุดไหนบ้างที่มันแตกต่างกันในแต่ละเจ้า เราก็เราก็ไม่ค่อยรู้จัก เพราะว่าจริงๆ ก็มีแค่คอนโดที่เราเคยใช้นะครับ ก็ พอได้พูดคุยก็ได้ข้อมูลชัดเจนมากขึ้นว่า อย่าง LUXE DECOR เนี่ยพอเราเริ่มเริ่มคุยสิ่งแรกที่เราประทับใจคือเป็นเรื่อง service มากกว่านะครับเพราะว่า หนึ่งก็ให้ข้อมูลได้รายละเอียดที่ครบถ้วนนะครับว่าอะไรจำเป็นอะไรไม่จำเป็นนะครับเราก็จะชอบจุดนี้ว่าเออถ้าสมมติว่า คนขายของ sincere กับเราว่าเอ้ยของแบบนี้มันไม่ดีอย่าไปใช้เลย หรืออันแบบนี้มันแพงไปอย่าไปใช้เลยอย่างเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่าเออมันมันมีคุณภาพจริงๆ แล้วเขาตั้งใจที่จะที่จะทำงานกันไม่ใช่แค่อยากขายของ ตรงนี้ของบ้านอากาศมันร้อนอากาศมันเย็นยังไงโดนแดดมากน้อยนะครับเราก็เราก็เลือกตัวม่านตัวม่านที่เลือกมาฮะก็เหมือนกับค่อนข้าง selective มาให้แล้ว ของแบบนี้น่าจะดีน่าจะเหมาะกับเรา ผมว่าจริงๆ งานของ LUXE DECOR มีจุดแตกต่างหลายอย่าง ทั้ง service แล้วก็ความ selective ของของนะครับของที่เอามาใช้ก็ไม่ได้ใช้ก็จะทุกอย่างจะใช้ของดีหมด ที่สำคัญคือคำแนะนำก็จะแนะนำเหมือนเหมือนเพื่อนแนะนำกันจริงๆ เพราะฉะนั้นเราก็เลยค่อนข้างเชื่อถือนะครับแล้วก็อยากแนะนำให้ถ้าใครที่มีโอกาสทำบ้านเสร็จอยากติดตั้งม่าน ผมก็ highly recommend นะครับ LUXE DECOR ว่าเอออยากมีเพื่อนคนหนึ่งมาแนะนำว่าบ้านอันไหนดีก็ก็ก็เลือกใช้ครับ